สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ลง โอ้ผ่านครับผ่าน ราชาบอดินครับไปแล้วครับ YN 15พี่น้อง พี่หลงตั้งรับ <laughs> kobelco SK 200 รุ่น SM โอ้ คันนี้เดี๋ยวต้องไปดูว่าชั่วโมงบินเท่าไหร่ครับ คนขับนี่เขาว่าจัดโหดเลยนะ ย้อนแสงน้องย้อนแสง ยังเปรี้ยอยู่ครับเดี๋ยวเช็คชั่วโมงก่อน มาดูวันท้ายเขาหน่อยครับ จะสอบถามคนขับก่อน อ่ะไม่ย้อนละ ย้อนแสงไม่ค่อย มันจะมืดไปเนาะเอ้า ไปแล้วครับราชาบอดิน โอ้โห นี่เป็น SM ไหมน้อง YN15 SM ไม่มีไฟท้ายนะครับ รถเฟอร์นิเจอร์ไป 5-6 อย่าง ยังเปรี้ยครับ JO 5 E TG 155 พลังมาครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที ปั๊ม K7V ตัวเดินคายาบ้า 0.93 ลูกบาศก์เมตรบักเก็ตของเขา จัดเต็มอุ้มครับ ช่วงล่างไบเทค 80 เซนดอลเลอร์ 7 แคเรีย 2 การข้างละตัว ใส่มิชลิน เดี๋ยวจะสอบถามคนขับว่ากี่ชั่วโมงนะครับคันนี้ เป็นฮีโน่นะน้อง โอ้ใส่ฟันแหลมมาซะด้วย อ๋อ27ครับไปแล้ว รุ่น SM ก็จะ สังเกตได้ว่าบั้นท้ายนี่ไม่มีไฟครับ แล้วก็ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้กล้องหลัง อ๋อ ใส่หลายแท้ เมียสั่งห้ามท้อคนเขียนสติกเกอร์ไว้แปะไว้น้อง เมียสั่งห้ามท้อเอ้าไปแล้ว <laughs> โอ้โห6 ล้อครับ ไม่ธรรมดา ตีไปเลยครับ21 ตันครึ่งนั่นเอง อาริยะอิควิเมนต์ ติดไว้เลยครับเจ๋ง อากาศร้อนอากาศร้อนมากพี่น้อง เมื่อกี้ก็ฝนตกแต่ว่าแดดจัดจริงๆ 5,000 ชั่วโมงพี่น้อง5,000 ชั่วโมง <laughs> เอ้า พี่หลงพี่หลง โอ้โหพี่หลงเล่นโคลนอยู่ครับ3 ปี 5,000 ชั่วโมง ก็ยังโอเคนะ บูทปุงกี มีดังนิดๆอยู่ครับ ไม่เป็นไรโอ้ 5,000 ชั่วโมงก็ถือว่า รถใช้มา3 ปี ยังรออยู่ครับยังรออยู่ ราชาบอดินตั้งรับแล้วครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตรฟันแหลมซะด้วยครับ ขุดอ่างเก็บน้ำ โอ้น่าจะหลายแสนคิวอยู่ครับ โอ้ดินเหนียว โอ้ข้างล่างนี่แข็งโป๊กแล้วครับ ราชาบอดินยุค 90 มิตซูบิชิฟุโซ FN 527S 10 สปีดตั้งรับ โอ้ดินอย่างนี้ถือว่ายังไม่แข็งครับ นิ่มๆมาชันเนี่ย สบายๆครับ แต่ว่า ไม่ได้อารมณ์มาพี่น้องข้างหลังร้อนมากเลย โอ้โหแดด จัดใช้ได้ครับ เจ้า SM หรือว่า YN15 ตัวนี้ 4 ล้านมีทอนนะพี่น้อง 4 ล้านมีทอนเยอะเลย สำหรับค่าตัวของเขา ได้เทรลเลอร์แบกสบายๆครับ 10 ล้อเทรลเลอร์ อ๋อ ไหวไหม โอ้โห หนืดๆผมชอบเพิ่นว่า <laughs> อ๋อ โอ้โห มีลั่นครับ มีลั่น เอ๊ะ ค่าตัวปัจจุบันน่าจะประมาณจะ 3.7 ล้านนะ โอ้ คันแรงวิ่งผ่านพี่น้อง เอ๊ะ ตัวนี้นี่ประมาณ 26 หรือเปล่า ยังไม่ทราบแรงม้าเลย ไปแล้วครับ โอ้ พี่ร็อกครับ พี่ร็อก ซุปเปอร์ร็อก <laughs> โอ้ ซุปเปอร์ร็อก 24 เอ๊ะ แต่แรงไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับนะ ไป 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 โอ้โห ไปกลับก็ประมาณกิโลครับ อ่ะ หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ มีคันเดียวเลยพี่น้อง พี่หลง พี่หลง อ๋อ โคลนก็เล่นโคลน โอ้ อ๋อ เอ้ย โชว์สเต็ป โชว์สเต็ป ทำสีล้อใหม่พี่น้อง อ่ะ ลุยกันต่อครับ SM ฝนจะมาแล้วพี่น้องเอ้ย มืดตึ๊บเลยท้องฟ้า แต่ว่าแดดออกครับ 5,000 ชั่วโมงยังเปรี้ยเลย สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจรถขุดเจ้า SM หรือว่า kobelco SK200 รุ่น SM หรือว่า YN15 ก็อริยะจัดให้ครับ เจอทั้งหิน เจอทั้งดิน เจอทั้งโคลน จัดเต็มอุ้มครับ โชเฟอร์จุกจัดให้ครับ เอ๊ะ ชื่อจุก ชื่อจุกเหรอ เมียสั่งห้ามท้อ เอ้ย ว่าซานเพิ่นว่านะ โอ้ย ยังกะตักปูนพี่น้อง เวลาหมด หมดเวลาครับ โอ้ 11 นาที เดี๋ยวจะเบื่อกัน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ